สถานการณ์แบบนี้ยายลำบากยายเป็นมะเร็งอีก แถมแม่ยายเนื้องอกที่คออีกหมอรอผ่าอยู่ลูก
ด้วยเหรอ
<laughs> ยายเอ้ยอยู่ลำบากลูกเอ้ยโควิดมาอีกยายก็ลำบากไปกันใหญ่เลยลูกเอ้ย
คุณยาย เฮ้ยแกเข็นอะไรขายของเหรอขายผักเหรอขายอะไรอ่ะ เฮ้ยพี่พี่หยุดหน่อยพี่เดี๋ยวต้องถามคุณยายหน่อยพี่
ดูคุณยายจริงด้วย
เออ ยายยายจ๋ายายจ๋าจอดหน่อยจ้าเอาไปไหนยายขาขายไหมคะ
ขายจ้า
อ๋อแล้วอันนี้กำลังไปขายไหมคะ
กำลังไปขายจ้า
อ๋อค่ะค่ะคุณยายค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจอดแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวหนูลงไปคุยด้วยนิดนึงค่ะคุณยายเดี๋ยวอยาก จะซื้อจะซื้อค่ะค่ะค่ะ ไปไปพี่คุ้มจอดนะคะพี่ข้างหน้าคุณก็ได้ ยายจ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะโอ้
ยายสวัสดีครับ
ยายขายผักเหรอคะนี่กำลังจะไปขายอะคะคุณยาย
จ้า จ้า กำลังจะไปขายจ้าขายแถวนี้แหละค่ะ
อ๋อ
อืม
เอาอะไรดีลูก
นี่จากสวนคุณยายปะครับเนี่ยเก็บเอง
จ้า
เก็บเองปลูกเองเก็บเองเลยเหรอคะคุณยาย
จ้า จ้า จ้ามะละกอนี่ปลูกเองแตงก็ปลูกเอง
ขายยังไงเนี่ยครับยาย
อืมขายยังไงคะ
โลละยี่สิบจ้ะวันนี้ขายเป็นลูกลูกละสิบบาท
ลูกกันยี่สิบบาทนะคะ
อืม
จ้า
ลูกละสิบบาทอ่ะ
ยาย
จ้า
นับเลยเนี่ยคุณยาย
หมดนี้ยังไงบ้างคุณยาย
หมดนี่
ลูกลูกละสิบบาท
จ้า
อ่านับ
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก
สี่ห้าหกหกสิบแล้วนะ
ถุงละสิบถุงละสิบนะคะคุณ
หกสิบ
หกสิบเจ็ดสิบ
ยายสิบ
จ้ะเป็นเป็นร้อยหนึ่ง
แปดสิบเก้าสิบร้อย
เอาลูกนี้สามสิบ
สามสิบ
สามสิบ
จ้ะ
ค่ะ
เท่าไหร่
เป็นสองสองร้อยสามสิบค่ะ
รวมเป็นเท่าไหร่คะคุณยาย
สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบ
ค่ะ
โอเคงั้น
มันเหมาหมดเลย
งั้นเหมาหมดเลยแล้ว
ค่ะ
คุณยายคะ
ที่บ้านมีอีกไหม
มีค่ะ
อ่ะที่บ้านมีอีกที่บ้านไกลไหม
ไม่ไกลค่ะอยู่ตรงนี้เองค่ะ
ที่บ้านอยู่ตรงนี้เองเหรอ
ค่ะ
งั้นพาผมไป
ไป
มันไป
บ้านหน่อย
ไป
ไหมไปบ้านคุณ
ได้ไหมยาย
ค่ะ
ยายนะคะ
ค่ะ
ครับ
อ่ะงั้นหนูเหมาหมดแล้วก็เผา
อุ้ยทำไมสู้จังเลยอ่ะอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ห้าสิบแปดแล้วค่ะ
ห้าสิบแปดห้าสิบแปดยังสู้เข็น
ค่ะ
ยังสู้
คนเดียวอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะต้องสู้ค่ะ
เย็นแล้วนะเนี่ยจะมืดแล้วนะยังเข็นสู้อยู่เลย
ค่ะ ยายจะกลับบ้านแล้วล่ะค่ะ
โอ้โห
โอ้
เหมาหมด
แล้ว
โห
แล้วยายก็กลับแล้วค่ะ
แล้ว แล้วมันขายได้ไหมเนี่ยช่วงเนี้ย
ค่ะ
พอได้ค่ะ
พอไปได้
พอไปได้ค่ะ
พอไปวัดวัดวาได้ปะ
อ่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเรากลับไปบ้านไปดู
ค่ะ
ของมีเหลือเท่าไหร่
มาพี่คุ้มช่วยคุณยายหน่อยค่ะพี่
จ้ะ
คุณยายค่ะเดี๋ยวให้พี่คุ้มช่วยค่ะ
ไป
ถึงแล้วค่ะถึงแล้ว
อ๋อ ตรงนี้นะคะ
จ้า
อ่าเดี๋ยวผมจอดให้หน้าบ้านเลยนะครับ
จ้าจ้า
อ๋อแล้วนี่ อยู่กับใครครับเนี่ย
บ้าน อยู่คนเดียวค่ะวันนี้จ้า
อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวเหรอครับ
ค่ะวันนี้อยู่คนเดียว
อ่าที่เหลือมีอีกเท่าไหร่อ่ะคุณ
ค่ะ
มี
ยายเอามาเลย
อ่ะงั้นเดี๋ยวหนูช่วยวางตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ นี่นี่แตงกวา
อ่าอ่ามีตรงนี้มีตรงนี้ด้วย
จ้ะ
อ่ะมีตรงนี้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเข็นกลับมาอ่ามีตรงนี้ด้วย
อ่ะมีตรงนี้แตงกวา
อ่ามีแตงกวากี่โลอ่ะเอามาหมดเลยครับ
อันนี้อะไรคะยาย
มีเท่าไหร่เอามา
มัน
มันจ้ะมัน
ให้หมด
มัน
ข้าวโพดตะกร้าหนึ่งตั้งได้ไหมลูก
ได้ค่ะ พี่วางนี่เลย
โอ้โหพี่ นี่เหรอวางไว้กับพื้นได้
นี่ก็ได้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 ค่ะ
เอาวางไว้ตรงนั้นได้นะ
ครบ มีไหมคะคุณยายคะ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วนะคะ
หมดแล้วนะครับหมดบ้านแล้วนะ
จ้า
สรุปเรามีอันนี้นะคะทั้งคันนี้
จ้า ค่ะ จ้า
แล้วก็ตรงเนี้ยเอาหมดเลย หนูเหมาหมดเลย
จ้า
ทั้งหมดนี้เลยนะคะ
อันนี้ยายเหมาเลยก็ได้ลูก
ค่ะ
อันนี้
เหมาเท่าไหร่
เท่าไหร่
ห้าห้าสิบบาทอ่ะ
ทั้งหมดนี้นะคุณยายห้าสิบบาท
จ้า
ยายได้กำไรหรือเปล่า
จ้ายาย ยายได้กำไรนิดหน่อยก็พอแล้วลูกอันนี้แตงแตงก็เหมาไปห้าสิบบาทเลยลูก
อันนี้เท่าไหร่คะ
อ่ะร้อยหนึ่ง
อ่าอ่ะ
ยายจ๋าถุงใหญ่ห้าสิบถุงเล็ก
ถุงเล็กยายขาย
ถุงเล็กยี่สิบมันมันจะได้เหรอยายค่ะกำไร
ยายขายสิบบาท
ยายขายสิบบาท
จ้า
โอเค งั้นเหมาห้าสิบอ่ะ
จ้า จ้าอันนี้แปดสิบบาท
ใช่
อ่าอ่าอ่า
อ่ะคิดไปร้อยหนึ่งเลยง่ายๆโอ้โหร้อย
อันนี้ห้าสิบห้าสิบอ่ะ
อ่า
หนึ่งอ่ะร้อย
อ่ะ
อ่า
หนึ่งอ่ะร้อยหนึ่ง
ยายจ๋าไม่ต้องไปแล้ววันนี้ หนูเหมาหมดเลย
จ้ายายเหนื่อยลูกสถานการณ์แบบนี้ยายลำบากยายเป็นมะเร็งอีกแถมแม่ยายเนื้องอกที่คออีกหมอรอผ่าอยู่ลูก
ด้วยเหรอ
<laughs> ยายอยู่ลำบากลูกเอ้ย
โอ้
เอาแล้วแล้วแล้ว
ยยายร้องไห้เลย
คุณยายค่ะคือคุณยายเป็นเป็นเป็นที่คอเหรอคะ
คอลูกห้าเสร็จแล้วหมอรอผ่าอยู่
แต่แต่ยังไม่ได้ผ่าใช่ไหมคะคุณยาย
ยังลูก ยังโตข้างข้างนี้เพิ่งเซนเดียวมะเร็งนี่ก็รักษาอยู่เรื่อยๆแต่ช่วงนี้มันเจ็บ
ค่ะ เป็นเป็นตรงไหนคะคุณยายขอโทษค่ะ ตรงนี้ตอนแรกที่ที่เป็นที่ที่ยังไม่ใช่คอ เป็นที่หน้าอกใช่ไหมคะค่ะ
นมลูกนมตัดนมข้างหนึ่งยายก็ลำบากเพิ่งหากินได้ลูกโควิดมาอีกยายก็ลำบากไปกันใหญ่เลยลูกเอ้ย
อืม
กว่ายายจะได้กินกว่าจะได้ฟื้นตัวพอฟื้นตัวมาเนื้องอกอีกตรวจเจอลูกหมอก็จะผ่าแล้ว
ค่ะ
อ๋อไม่ต้องร้องนะคุณยายเนาะ
ยายก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปนอนโรงพยาบาลลูกเอ้ย
อืมก็เลยต้องขายของเนี่ยเหรอครับ
ค่ะคุณยาย
จ้าขายของก็กินไปวันวันหนึ่ง บ้านก็พังน้ำก็ท่วมฝนตกน้ำไหลเข้าบ้าน ก็ต้องอยู่ไปลูก ชีวิตลำบากอย่างนี้แหละลูกเขาก็ไปหางานทำก็เหลือแต่ยายอยู่
อื
โอ
ม
เขามีแฟนเขามีครอบครัวเขาก็ต้องไปเขาก็ช่วยมั่งฮะไหนเขาจะเฝ้ายายอีก
้
<laughs> ยายลำบากนะลูก
คุณยาย
เป็นกำลังใจให้นะคะคุณยายค่ะ
จ้าขอบใจลูก
ผมถามคำหนึ่งนะครับคุณยายพวกเนี้ย ถ้าเก็บไว้มันขายวันอื่นวันอื่นได้ไหม
มันก็ถ้าเราขายไวมันก็ได้ลูกถ้าขายช้ามันก็สุก
มันมันมันเก็บได้กี่วัน
อย่างน้อยก็สามวันเนี่ยอย่าง
อ่ะ
สามวันเก็บ
งั้นเอางี้
สามวัน
ได้
งั้นเอางี้
ค่ะ
งั้นสามวันเนี้ย ผมไม่เอาของพวกนี้ไปเลยเดี๋ยวผมเหมาคุณยายแล้วผมทิ้งไว้ให้คุณยาย
จ้า
คุณยาย
นะ
คุณยายไปขายต่อ
นอนพัก
คุณยายนอนพัก
จ้า
ค่ะสามวันนอนพักผ่อนก่อนคุณยาย
จ้า
มีตังค์เท่าไหร่ครับคุณนาย
เอาแรง <laughs> มีค่ะ เหมาค่ะคุณยาย
โอ้ย
ให้คุณยายพักเลยทั้งหมดนี้มันประมาณหกร้อยกว่าบาทเนาะ
ใช่นี่สองร้อยสามสิบนี่สี่ร้อย
จ้า
ค่ะเป็นหกร้อยสามสิบอันนี้ อันนี้ อันนี้ค่าผักก่อนนะคุณยายค่ะ
หนึ่ง
จ้า
ค่า
พัน
ค่ะ
ผักหนึ่งพัน
ค่าผักคุณยายไม่ต้องทอนนะคะแล้วก็อันนี้ให้คุณยายไว้ นี่นี่นี่ให้คุณยายค่ะ
โอ้ขอบคุณเลยลูกเอ้ยขอบคุณลูก
ให้คุณยายไว้สามพันนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ยายรอดไปอีกหลายวันเลยเนี่ย
โอ้ยยาย
ขอบคุณมากค่ะคุณยาย
คุณยายเป็นกำลังใจให้เนาะ
ค่ะ
จ้า
เนาะ
เดี๋ยว
ไม่ร้องไห้แล้วเนาะ
พวกหนูเป็นกำลังใจให้นะคุณยายคุณยายสู้ๆนะคะ
จ้า เดี๋ยว จ้า
ไว้เป็นค่ารถเวลาเดินทางไปหาหมอเวลาไปซื้อยาซื้ออะไรครับคุณยาย
อืม
จ้า
แล้วเดี๋ยวผักพวกเนี้ย คุณยายเก็บไว้ขายต่อผมไม่เอาไป
ค่ะ
จ้า
นะครับ
ขอบใจมากลูก
ครับ
ครับ
ขอให้ร่ำให้รวยกันทุกคนนะลูกนะ
คร
นะให้ทำอะไรก็ให้สมหวังกันนะลูกนะ
ับ ครับผม
ขอบคุณค่ะคุณยาย
คุณยายโชคดีนะผมไปก่อนนะ
คุณยายโชคดีนะคะคุณยายวันนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์นะคุณยายพวกหนูได้เจอคุณยาย
จ้า จ้า จ้า
ได้มาช่วยคุณยายอุดหนุนคุณยายนะคะ
จ้า
สู้ๆนะคะคุณยายค่ะเป็นกำลังใจให้นะ
เห็นคุณยายสวนพอดีเลย เป็นกำลังใจให้นะครับคุณยาย
จ้าจ้าขอบใจลูก
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณยายค่ะขอบคุณค่ะ
ยายรอดแล้วจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณ
อ่ะ
รอดแล้วนะคุณยายเนาะ
มากมากเลยจ้ายายรอดแล้ว
รอดแล้วเนาะหลายเดือน
รอดได้หลายเดือนอยู่
กี่เดือนได้คุณยาย
ได้หาหมอยายจะใช้ให้มันได้ห้าเดือนเลย
โอ้โห
โอ้โห
คุณยายรอดตายห้าเดือน
ประหยัดยายก็เก็บอันนี้ขายด้วยมันก็ได้
ครับ
อ่า
ค่ะ
ได้ใช้ให้มันได้ห้าเดือนอาจจะเลยห้าเดือนด้วยยายจะเก็บแอบไว้
ครับ โอ้
นี่ขนาดป่วยก็ไม่หยุดนะป่วยก็ไม่หยุด
โอ้ย สู้เก่งจริงๆ
หยุดไม่ได้เราไป
ยังแบบ
เป็นกำลังใจให้เนาะเป็น
ขอใครเขากินไม่ได้
เป็นกำลังใจให้นะ
กำลังใจให้นะ
จ้ะ
คุณยายค่ะ
นะ
ขอบใจมาก
สู้ๆนะคะคุณยาย
สู้ๆนะ
จ้ะสู้
ค่ะ
พวกผมไปก่อนนะ
ยายสู้จ้ะไป
ค่ะพวก
บ๊าย
ครับ
หนูกลับก่อน
ขอบคุณค่ะ
บายนะครับ
นะคะคุณยาย
ขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ครับบ๊ายบายครับคุณ
จ้ะจ้ะบ๊าย
บ๊ายบายค่ะ
ยายครับบาย
บายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายลูก
บ๊าย
บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะครับ
จ้าบ๊ายบาย